ดินงั้นก็ขุดไปตรงๆก็ได้แต่นี่เป็นทรายเมื่อขุดไปปุ๊บทรายมันก็ถมทรายมันก็ถมขุดเท่าไหร่ก็ไม่ได้ก็ต้องทำเป็นเขื่อนก่อน แต่ถึงกระนั้นก็ดีเนี่ยทรายก็ยังถม นะครับ แล้วก็ไม่มีน้ำจืด คนก็แย่ด้วยวิธีการง่ายๆคือต้องไปชักน้ำจากแม่น้ำไนล์มาขนานกัน ก็คือคลองน้ำจืดและท่านก็มาทำที่ คลองราชดำริที่ ที่ที่ที่สระปทุมอย่างทำนองเดียวกันเพราะในลายพระหัตถ์ พระราชเลขาหัตถเลขาฉบับ เยือน Europe เสด็จประพาส Europe ครั้งที่สองก็เขียนไว้ชัดว่า ก็เหมือนกันกับคลองราชดำริที่ที่วังสระปทุมนะครับก็คือว่าท่านได้เอาไอเดียนี้มาใช้นะครับ
คลองสุเอซเป็นนวัตกรรมชิ้นโบแดงจากฝีมือของมนุษย์ที่ได้สร้างความฮือฮาทางวิศวกรรมมาแล้วในศตวรรษที่ สิบเก้า แต่คลองสุเอซไม่ได้เป็นเพียงแค่เส้นทางสัญจรทางน้ำเท่านั้น หากแต่มันเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญแห่งหนึ่งบนแผนที่โลก ซึ่งเคยเป็นที่หมายปองของมหาอำนาจ Europe อย่างอังกฤษและฝรั่งเศส ดังเรื่องราวบางแง่มุมที่ทรงบันทึกไว้ในไกลบ้าน
เล่าถึงว่าฝรั่งเศสเนี่ยเป็นคนเข้ามาเริ่มขุดมาพยายามโน้มน้าวให้ ซายิดปาชาหรือว่า เจ้าเมืองนะฮะในที่สุเอซขณะนั้นเนี่ยรวมกันลงทุนทรัพย์ขุดครั้งแรกทีเดียวก็จ้างคนขุดเสร็จแล้วก็เกิดปัญหามีคดีความกัน อังกฤษพยายามต่อต้านเพราะเกรงว่าเส้นทางคลองสุเอซเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางลัดไปสู่อินเดียซึ่งอังกฤษกลัวสมัยนั้นไปอินเดียเนี่ยอาศัยแค่ทางรถไฟเท่านั้นเองซึ่งพระองค์ท่านก็เขียนว่าไปทางรถไฟนี่ไม่น่ากลัวอันตรายเพราะว่าสามารถ ควบคุมได้แต่มาทางเรือเรือมันติดอาวุธได้อันนี้น่ากลัวกว่า
ย้อนกลับไปเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า เฟอร์ดินานด์ เดเลเซป วิศวกรชาวฝรั่งเศส ได้ร่วมมือกับเจ้าผู้ครองอียิปต์ ขุดคลองแห่งนี้ขึ้น บนผืนทรายที่หลายคนแทบไม่เชื่อว่าจะสำเร็จได้ สิบปีหลังดำเนินการ แรงงานอียิปต์นับหมื่นคนต้องล้มตายไปเพื่อแลกกับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นี้ และเมื่อเริ่มเปิดใช้คลองในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า โลกตะวันออกและตะวันตก ก็ถูกเชื่อมเข้าด้วยกันอย่างน่าอัศจรรย์ มันช่วยย่อโลกของการเดินทางบนท้องทะเล โดยไม่ต้องเสียเวลาอ้อมทวีปแอฟริกาอีกต่อไป เป็นเส้นทางที่ยังคงความสำคัญและมีบทบาทต่อเศรษฐกิจการค้าโลกอยู่ทุกวันนี้
To give you uh, an idea about the importance of the Suez Canal for the world trade, uh, this importance comes from the saving achieved by the Suez Canal for different routes, uh, comparing with the other alternative routes, which is the Cape of Good Hope. Uh, the Suez Canal uh, route uh, actually uh, can save between twenty-two percent up to eighty-eight percent of the total voyage time for the different routes.
จากเมืองสุเอซเรือซักเซนล่องไปตามคลองที่มีความยาวราวหนึ่งร้อยไมล์จนมาถึงปลายสุดคลองสุเอซที่เมืองท่าพอร์ตซาอิดในยามเย็นที่อาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้า เรือก็เข้าเทียบท่าที่หน้าสำนักงานบริษัทคลองสุเอซดังภาพในโปสการ์ดที่พระองค์ทรงส่งกลับมาถึงพระเจ้าน้องยาเธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพถึงสยามจะเป็นประเทศที่อยู่ห่างไกลคนละซีกโลก แต่ดูเหมือนการเสด็จประพาสเมืองพอร์ตซาอิดครั้งนั้น ก็เป็นข่าวเกรียวกราวอยู่ไม่น้อยคำบอกเล่าจากนักประวัติศาสตร์เมืองพอร์ตซาอิดคนนี้ คงพออธิบายภาพเหตุการณ์ครั้งนั้นได้
The ninth Rama الخامس جه زار بورسعيد، بس الزيارة مش رسمية، ومر عبر القناة. طالما نزل لأرض بورسعيد زي ما هو مذكور عندكم في الكتاب، لا شك إن هو حل في الفندق بتاع Eastern Exchange Hotel. عديد من الشخصيات العالمية والشخصيات المصرية حلت بهذا الفندق. في في يوم من الأيام الإمبراطورة أوجوني لما فرنسا تحولت إلى جمهورية، أصبحت الإمبراطورة أوجوني مواطنة عادية. حبت في يوم من الأيام تسترجع ذكرياتها لما جت وزارة بورسعيد في افتتاح القناة في سبعتاشر نوفمبر.
และนี่คือโฉมหน้าของเมืองท่าพอร์ตซาอิดในรอบร้อยปีที่ผ่านมา ความสำคัญในฐานะเมืองท่าขนส่งสินค้า ไม่ได้ลดบทบาทลงไปแต่อย่างใดเมื่อเราก้าวตามรอยพระบาท ก็พบบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไป โรงแรม Eastern Exchange ที่พระองค์เคยเสด็จมาประทับ กลับกลายสภาพเป็นอาคารสำนักงานของธนาคาร เช่นเดียวกับเรือนรับรองของเจ้าเมืองพอร์ตซาอิด ก็ถูกรื้อถอนไปและสร้างมัสยิดหลังใหม่ขึ้นแทนที่ ส่วนสำนักงานคลองสุเอซแห่งนี้ ก็มีบทบาทลดลงไปเป็นเพียงแค่สำนักงานสาขา ที่ดูแลเฉพาะเมืองท่าพอร์ตซาอิดเพียงอย่างเดียว แต่ถึงกระนั้น มันก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของบริษัทคลองสุเอซที่หลายคนยังจดจำมาถึงทุกวันนี้ สำหรับสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ ได้ย้ายไปตั้งอยู่ที่เมืองอิสไมเลีย จุดกึ่งกลางของคลองสุเอซที่นี่ เราได้เห็นวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีอันก้าวล้ำนำสมัยที่เข้ามามีบทบาทควบคุมสั่งการการสัญจรของเรือในคลองสุเอซด้วยคอมพิวเตอร์ทั้งระบบ ทำให้การดูแลเรือสินค้าที่เข้าออกคลองสุเอซมากกว่า สองหมื่น ลำในแต่ละปี ไม่ใช่เรื่องยากเกินกว่าความสามารถของมนุษย์อีกต่อไป
At the year two thousand seven, we have around uh, more than twenty thousand vessels pass through the Suez Canal, with carrying a total cargo of around seven, more than seven hundred million ton. And uh, by that we succeeded to have uh, our most and our maximum uh, income uh, use uh, come for the Suez Canal, and this income is directly goes to the improvement of the Egyptian economy. Uh, so our income at the year two thousand seven was around four point six billion dollars.
นับตั้งแต่ยุคล่าอาณานิคมจนถึงโลกาภิวัตน์ ประวัติศาสตร์โลกได้บันทึกคลองสุเอซแห่งนี้ไว้ในฐานะเส้นทางน้ำที่นับวันจะยิ่งมีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจการค้าโลกมากขึ้น
บทบันทึกการเสด็จประพาสทางเรือในคลองสุเอซนะครับได้ปิดฉากหน้าสุดท้ายของตัวเองลงณนครพอร์ตซาอิดประเทศอียิปต์ครับซึ่งเป็นเมืองท่าด่านสุดท้ายนะครับก่อนที่เรือพระที่นั่งซักเซนจะได้นำเสด็จพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จไปจนกระทั่งขึ้นฝั่งดินแดนทวีป Europe ณเมืองเนเปิลประเทศอิตาลีครับ ซึ่งเราจะได้ร่วมกันก้าวตามรอยพระบาทต่อไปในอีกหลายประเทศในทวีป Europe นะครับเพื่อที่จะมาร่วมกันเปิดบันทึกประวัติศาสตร์หน้าสำคัญที่ยังรอคอยการค้นหาอยู่จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ครับ และในช่วงหน้าครับท่านผู้ชมครับในช่วงสนทนาเราจะกลับมาพูดคุยกันถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับเส้นทางการเสด็จประพาสทางเรือช่วงก่อนถึงแผ่นดินยุโรปมีเรื่องราวต่างๆน่าพูดถึงมากมายเลยทีเดียวครับสักครู่เดียวนะครับ
ภาพเล่าเรื่องกับเรื่องราวร้อยปีข้างหลังภาพ วันเสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ขณะที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประทับอยู่ที่เมืองพอร์ตซาอิดประเทศอียิปต์ พระองค์ได้พระราชทานภาพถ่ายฝีพระหัตถ์พร้อมด้วยโปสการ์ดจำนวน แปด ใบ แก่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ส่งมาถึงกรุงเทพมหานครในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ โปสการ์ดที่ทรงซื้อและพระราชทานกลับมาล้วนเป็นภาพที่บันทึกสถานที่สำคัญในเวลานั้นไว้อย่างน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นบึงเมนซาเล่ที่ตำบลกันตระ บริเวณหน้าสำนักงานบริษัทขุดคลองสุเอต ประภาคารท่าเรือ อาคารสำนักงานของชาวฮอลันดา รวมถึงบรรยากาศท่าเรือเมืองพอร์ตซาอิดและสภาพบ้านเมืองของชาวพอร์ตซาอิดในขณะนั้น ที่สำคัญคือภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ที่พระองค์ทรงถ่ายจากเรือพระที่นั่งซัก